ครับนี่เป็นความคืบหน้านะครับย่านสถานีบางเค็มนะครับ ที่เพชรบุรีนะครับ เราจะเห็นว่าชานชาลานะครับอยู่ ติดกับขบวน รถไฟเลยนะครับตอนนี้ วางพื้นแล้วนะครับ เนี่ย พื้นชานชาลา หน้าสถานีบางเค็มนะครับ สะพานลอยด้านหน้านะครับก็เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สะพานลอยสำหรับคนข้าม ย่านสถานีบางเค็ม ส่วนชานชาลาฝั่ง สถานีนะครับก็เพิ่งจะ ตอกเสาเข็มนะครับ นี่ขบวน สองห้าห้า วิ่งอยู่บนทางใหม่นะครับทางคู่นะครับ ย่านสถานีบางเค็มนะครับ อ่าเลขหนึ่งเจ็ดสองหรือเปล่า เห็นไหม ชานชาลาที่สร้างใหม่นี่อยู่ ชิดกับ รถไฟเลยนะครับ เดี๋ยวแอดพาไปชมนะ
เขาอยู่บางคนที
โอ้ไว้อีกหน่อยนี่นะฮะ เดินขึ้นชานชาลาได้สบายเลย นี่ก็เป็น ฝั่งสถานีบางเค็มนะครับ ชานชาลาเพิ่งจะ วางคานนะครับยังไม่มีพื้นเหมือนฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ก็เป็น สถานีชั่วคราวนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับที่สถานีบางเค็มนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ คาดว่าหลีกกับขบวนหนึ่งเจ็ดสองนะครับ นี่นะครับก็เป็น ไว้อีกหน่อย จะเดิน จาก ชานชาลาขึ้นพื้นทางรถไฟได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้าง ทางรถไฟทางคู่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขบวนหนึ่งเจ็ดสองจะมาหลีกที่บางเข็มนะครับ ห่วงทางสะดวกของหนึ่งเจ็ดสองไปแล้วนะครับกำลังขึ้นเสา โอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ